อ้าว
ที่ถ่ายรูปทำอะไรอ่ะ
ไหนอะมาแล้วเนี่ย ลงมาแล้ว ได้ยินเสียง airdrop อยู่นะ อ๋อมันไม่ใช่เสียง airdrop มันคือเสียงที่อะไรไม่รู้ ที่กลางน้ำอะ
ผมงงเลยเสียง airdrop มาจากไหนวะ
มันคือเสียงทุ่นกลางน้ำ
นะ
เฮ้ยไม้พูกูไปไหนหมดวะ
ฮัลโหลใครล่าไปเขาไปเทสงานครับเนี่ย
เอาไหมไอสัตว์
โอ้ของจริงพี่พี่จ๋าครับพี่ผมนัดคุยกับเขาอยู่นะครับพี่
เออดีดีดีไอ้ก๊อฟ
ครับพี่
เดี๋ยวมึงถ้าเกิดมึงเข้าเซิร์ฟเสร็จปุ๊บมึงว่างมึงเปิดดูในไอ้นี่ด้วยกลุ่มที่ส่งมา
โอเคพี่
กูให้บีติดต่อไปละ
อ๋อเห็นแล้ว Join airdrop ไม่ได้เลย you can join airdrop on this time เปิดดิเฮ้ย
มันต้องรอคนก่อน
รอแป๊บนึงเดี๋ยวพี่
แล้วเราไม่ไปที่จุดรวมเหรออันนี้
ไปเลย
เราต้องไปสภาใช่ไหมอันนี้
ใช่
ดึงไปให้หมด ดึงให้
เดี๋ยวพี่สะพายอ๋อโอเค
เห็น
ให้ดึงไอ้จ่ามาด้วยป่ะพี่
ใช่ใช่ดึงเบสมาด้วย
มันเข้ามาหรือยังอ่ะ เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วดึงด้วยดึงสกอตเวย์ด้วยนะ186ดึงพี่ไปด้วยเฮ้ย
ได้ครับแป๊บนึงครับพี่
ชื่อเทสไว้ไปตรงนู้นเลยค่ะลงชื่อเทสไว้ไปตรงนู้นเลยลงชื่อเทสไว้ไปตรงนู้นเลย
ผมทักทายมิตรรักแฟนเพลงผมก่อน
ลงชื่อเทสไว้ไปตรงนู้นเลยค่ะลงชื่อเทสไว้ไปตรงนู้นเลยค่ะ ลงชื่อเทสไว้ไปทางนู้นเลยค่ะ ลงชื่อเทสไว้ไปตรงกลางเลยค่ะ ว่าไง ไม่ต้องบูแดงไม่ต้องตี
Microphone activated.
ปืนสี่เข้าให้ตีวันไหนเร็วๆนี่แหละ ตอบงี้น้องก็จะจำป่าวะ
Microphone muted.
ถ่ายรูปรอๆก่อน ผมส่งเหี้ยอะไร ผมส่งอะไร
ผมไม่ผมมาแกล้งพี่หลงรอบที่แล้วไง
เอาสล็อตหนึ่งเรียกน้องลงมาช่วยอีกคนหนึ่งนะ เผื่อที่ไว้ให้ที่นึงด้วยนะฮัลโหลไมเฟน
มี test WHAT แอดมินมา
เฮ้ยกูคุยกับใครเนี่ยเดฟ
ทำอะไรพี่อันนี้
ครับครับพี่ว่าไงนะครับพี่
เอากันไว้ให้สล็อตหนึ่งด้วย
เดี๋ยวพี่เอาให้
ว่า
เฮ้ยพา test WHAT แอดมินมันอะไรนะ
แป๊บหนึ่งนะ
ของพี่ไม่โลหามา40ของ42คน
โอเค รายการของเราไว้สล็อตหนึ่ง
เฮ้ยขอพา test แอดมิน WHAT หน่อยดิ พาอะไรวะ
ทำไมเสียงเธอมันก้องก้องวะ
201
เสียงเธออะไรพี่โอ้โหเวลาการเวลางานจะคุยกับผู้หญิงผมเหลือเชื่อจริงๆว่ะ พาร์ทไอ้เมลบี
2015ครับ
แล้วจะพูดทำพี่อะไรอ่ะ
กำลังจะบอกเลยว่า
ก็บอกอยู่ไอ้พิมพ์ พูดทำไมเมื่อกี้
ในเฟซ
พิมพ์ให้แล้ว
นี่เมื่อกี้ก็จะ
ทีเค
เที่ยวลุยไปดีกว่า
ไม่อย่าพูดชื่อพูดพาร์ท
ได้เช็คเลยได้เช็คเลยแบ่งเป็น2แถว
รบกวน
แบ่งเป็น3แถวเลยก็ได้
แบ่งเป็น2 ถึง 3แถวได้ไหมครับ ขอบัตรประชาชนครับ
เฮ้ยไปดึงไอพลมาหน่อยดิ
นี่ครับ
ไอดีอะไรครับ
ดึงมาแล้วเนี่ยผมดึงจ่ามาแล้ว
พลอยู่แลนเขียวอะ
ดึงมาแล้วพี่
อะไรพี่
เช็คแล้วให้ไปไหนพี่
มีรถผมยืมป่ะพี่ผมจะไปตีไม้อะ
พี่ฤทธิ์
ตีทำไม
มันไม่มีไม้
เช็คก่อนเช็คแล้วให้เข้าไปข้างในก่อน
เช็คแล้วเชิญด้านในครับ
พี่ดูผมถือไม้ดิ
ขอบัตรประชาชนครับ
ค่อยตี
ไม่ถือกันนะ
พี่ไว้
ไปกินคอหมูย่างแป๊บ
เชิญครับด้านในเลยครับพี่ไว้ครับ
หรือว่าเราเอาตัวมาไว้นี่เลยดีวะ
พี่คิดว่าอย่างนั้น ไอติงอีก
รีสคริปต์ไว้แม่งเลยไว้ไหนดีอ่ะ ไว้ตรงไหนอ่ะ
มีห้องไหนที่เขาไม่ใช้ป่ะเอาแอบไว้ก่อน
ด้านในเลยครับ
ห้องไหนไม่ได้ใช้มั้งเลย
เข้าแถวไหนก็ได้ครับ เตรียมบัตรประชาชนเชิญด้านในครับคุณผู้ชาย บัตรประชาชนครับ
มีโต๊ะครับ
ด้านในเลยครับ
ไอเซน ตั้งใจทำงานดิ
ฮะ ตั้งใจอยู่พี่ เอาไว้กลางนี้แม่งเลยไหมล่ะพี่ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวโดนด่า
ไม่แต่มันไม่ใช่เป็นกฎเข้าอยู่แล้วเราจะไว้ไหนก็ได้เปอร์เซ็นต์เราแค่ลบ NPC ทิ้งเราแค่แบบจะเอามันเป็นจุดเฉยๆ จุดแค่เวลาคนแคสแล้วเขาจะโผล่ที่นี่
ไม่จะให้เขามากดเข้าตรงนี้ก่อนไงจะได้ไม่ต้องบอกให้พิมพ์
อ๋อก็ได้ ถ้างั้นวางไว้กลางๆก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรวะ ปักตู้มรีสคริปต์
เอาไว้ข้างหน้าแล้วกัน
ด้านในเลยครับผม
ไม่แตกหรอกเชื่อผมเลย
โอเคเซ็นรับจบ
ด้านในเลยครับผม ครับ
วางไว้หน้าประตูแม่งเลย
เข้าน้ำแบบ
เฮ้ยเหลือที่วิ่งวิ่งเข้าไปนี่คือเขารอ
ไว้
ครับ
อันนี้ทำหลอกให้แล้วหรือยังอ่ะ
หลอกงั้นหรอ
หลอกว่าใครได้รางวัลอะไร
มันยังไม่มีของรางวัลให้อ่ะ
อ๋อโอเค
มีน้ำเปล่าเฮ้ยมีดีอยู่นี่ว่า
เซนจะเปลี่ยนจุดแล้วเซนก็ลบออกไปก็ได้นะ
ให้น้ำเปล่ากับ
น้ำเปล่ามันเอาไปทำอะไรได้
ทำอะไรไม่ได้เลยนะ
เข้าไปได้เลยใช่
เอาไปขายได้เปล่าแพงเปล่าขายน้ำเปล่า limited
มันเป็นของที่ระทึกอ่ะ
ขายแพงนะถ้าคนอยากได้ ฝั่งซ้ายที่ว่าเซนถ้าจะวาง
ลงมาแล้ว
ผมลบออกเลยก็ได้ช่างมัน
ทำอะไรต่อ
เอ้าผมมา
รอคนแป๊บพี่
จะครบแล้วจะครบแล้วเหลืออีกสองสามคน
เฮ้ย โคตรไว
ก็ตามเลยพี่
ทุบดักไม่มีเกตคอร์หรอวะ
ไม่ได้เปิดไว้หรือเปล่า
เอ้ยเดี๋ยวโทรชื่อร่างให้
อย่างเงี้ยแยกกันโทรเลยคนละคน
แต่ผมไม่มีเพลงไม่มีอะไรเลยนะพี่ ไม่มีปะ
มีเกาะ6ตัว
กูโทร30นะ
เค13ขวด
สองเขาติ๊กไปแล้วมันจะ
ไม่มีอะไรเลยอะพี่
น้องน้องน้องไอเซน
อย่าเรียกมันว่า airdrop ให้กูเรียกว่าอะไรเหี้ยอะไรอ่ะ
เซนอยู่ปะ
ว่าไงพี่
ไอไว้ปะเนี่ย
ก็ไม่รับว่าเขาหลับแน่เลยเมืองปิด
น่าจะไม่อยู่หรือเปล่าพี่
ครับ
เกิดเขาอยู่นี่เกิด เขายืนอยู่นี่ ของกูน่าจะไม่อยู่อ่ะ30
โอเคคุณซิโร่เชิญด้านใน
ครับ
เราต้องเข้าไปข้างในหรือเปล่า
บอกว่าอยากเจอวิปริตเขามาหาแล้วครับ
สวัสดีครับ
พี่โล
โอ้ย
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเตรียมแจกไอ้นี่ให้เขาด้วยนะ
แจกอะไรครับคุณนะ
เดี๋ยวให้แอดมินแจกไอ้เพลงกับ AED เขาด้วย
เราต้องเข้าไปข้างในเลยปะ
จ้า AED เกาะ
จ้าพลปะข้างใน
เตรียมไว้ให้ครับ
เตรียมไว้แล้วก็แจกเขาเลย
Fighting Pack มันมีอะไรบ้างไหม
Fighting Pack ไปเลยป่ะ
เฮ้ยแอดมินลบของจากตัวกูหน่อยดิเฮียแม่งน้ำหนักเกินว่ะเอาเพลงกับกล่อมด้วย
ได้ครับ
ขอ เพลงเกาะ AD ไม้ขอไม้ skin ใหม่นะ skin ที่แบบตีแล้วมีสีอะมีสีอะ
พี่จัดให้หน่อยพี่
เมืองเดี๋ยวจัดให้
พี่ปิดเสียงปะเนี่ย
ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิด
ครับพี่สวน
น้องไว้น้องไว้
ครับพี่
ตามรายชื่อขาดสี่
ขาดสี่ก็จะมี38คน ดูใน
พี่ก๊อฟลองดู
ด็อกได้เลยใช่ปะในที่ส่งมาให้
นั่นไหนนะ
มี8ทีม
ไม่ไปแล้ว
เฮ้ยมี4ทีม
ได้ละได้ละได้ละ
แล้วก็ skin ให้ไปแล้ว
เอา fighting pack ให้เขาหน่อยดิ
ไม้มีดขาดเกาะเพน AED ต้องใช้ใช่ไหม
คู่นะ
8ทีม
38คน
บอกให้ลงมาห้องนี้
เฮ้ย fighting pack ชุดหนึ่งมันเท่าไหร่วะมีอะไรบ้าง
มีเกาะ20เกาะ10เพน20 AD 3ครับ
อะไรนะอะไรบ้างนะ
เพน20เกาะ10 AED 3
เอาให้คนที่เขา test อ่ะคนละ10เลย
10 fighting pack น้อง
10 fighting pack ยกให้เขาไปเลย
ขาด10คนเหลือพี่มิโล
อะไรนะ
เพราะว่าตอนนี้มี38คนใช่ป่ะที่ลงมาใช่เอาของเราเติมเข้าไปก็เหลือ
โอเคได้
เกิน
งานนี้ที่เราจะแจกของให้เขาต่อแถวกี่แถวดีนี่นายกแจกกี่คน
โอ้แจกของ
โอ้
แถวละ10อ่ะ เดี๋ยวจับกลุ่มละ10เลยครับ
ต้องไปจับกลุ่มกับเขาไหมนะพี่
เฮ้ยเราพวกพี่ต้องไปจับกลุ่มกับเขาปะเนี่ยพี่จ่าไอพลอ่ะ
ไม่ต้องก็ได้
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเราไม่ต้องไปไอพลไปละ
ไม่ต้องไปแล้วพี่
เออไม่ต้องไป
develop คนที่ทำไอ้ไว้
ครับ ครับพี่
พูดเก่งไหม
เออไม่เก่งครับ
ไม่เก่งใช่ไหมอันฝากพี่ฝากอธิบายหน่อยแล้วกัน
พี่ถามมันทำไมวะ
อธิบายซะ ลองดู
แล้วแต่เราเรียกว่าอะไรนะพี่ เราเรียกไอ้ที่เราทำว่าอะไร เราจะเรียกไอ้ที่เราทำว่าอะไร
กิจกรรม
ยังไม่มีชื่อไม่มีชื่อเว้นไว้ก่อน
กิจกรรมกิจกรรม
กิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งเว้นไว้ก่อน
ไม่มีเพนไม่มี AD เลย
เมลโลให้ได้ไหม
แกน้ำหนักเต็ม
เดี๋ยวบิ๊กเอาเดี๋ยวบิ๊กให้ก็ได้ครับ
มีละครบละ
เออ พี่สวนหัวหน้าสภาไปไหนเนี่ย
อะไรนะ
หลงไหลเบเล่ผมไปไหนเนี่ย
นั่นแหละคือคำถาม
หัวหน้าสภามาติเพิร์หาย
นั่นแหละคือคำถามมันน่าจะไปนอนแล้วมั้งนะ ไม่เป็นไรกูไปเรียกคนฉุกเฉินมาละ เรียกได้มา3คิดว่าไง
ผมตึง
มันเบียร์โอเคเต็มระบบพี่หลงอะ
ทำไมมันแจกคนเดียววะมึงแจกคนเดียวเหรอไอ้เมโล
ไม่ค่ะ แต่นายกแจกคุณน้ามันเกินน้ำหนักมันเกินตัว
อ๋อแล้วมันใช้ได้ปะเนี่ย
ใช้ได้ค่ะ ใช้ได้
แล้วไม่มึงอะใช้ได้หรือเปล่าไอสัตว์
ใช้ได้สิคะคุณน้า
ทำ
เสียงโคตรอ้อล้อเลยวะ
เออ กูเตะปากให้เหี้ย
อุ้ย
เอางี้แล้วกันถ้าเกิดว่าสมมติมึงแบบมึงทำงานดีเดี๋ยวให้จับไข่กอล์ฟทีนึง
อุ้ย บ้านอยู่ใกล้กันเลยนะคะเนี่ย
อยู่ใกล้กันด้วยเหรอ
แสดงว่าไอ้เหี้ยนี่เอาจริง
เออพี่กำลังจะแบบเวลานอนกันน้องบีม จิมนี้น่าจะไปเร็วเลย คนดูมันก็ง่วงไวนอนไวอยู่แล้วถูกปะล่ะจะไป stream ยาวๆทำไม ไม่ง่วงผมไม่ง่วง ผมจะง่วงทำไม ไม่ง่วงเลย
ผมเรียกเพื่อนคนครับ ไอเฟยไอเฟยมาเก็บของไอเฟย
มีนายก อันติ
ครับ
มีไวรัสนะ
ครับบิ๊กเห็นแล้วแต่บิ๊กไปไม่ได้ตอนนี้ พี่ขอแจก โอเคเรียบร้อยหมดแล้วเมโล
โอเคแจกหมดแล้วค่ะคุณนะ
ฮะ อ่ะ scope ตามนี้ก็คือ อธิบายเขาว่า เป็นการ test กิจกรรมของประชาชน เข้าใจป่ะเมโล
ค่ะคุณนะ
เป็นการแข่งรูปแบบทีมจะสุ่มทีม เพราะฉะนั้นอ่ะ
พี่ดูอะไรไหมก็ดู Prison Break
เดี๋ยวรายละเอียดจะอธิบายอีกที ตอนเล่นนึกภาพออกไหม ฮัลโหล
ครับแป๊บนึงนะคะเมื่อกี้นี้น้องมาคุยด้วยในเมือง
35
อะไรนะคะคุณน้าขออีกครั้ง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูให้ก๊อฟโชว์
โอเคค่ะ
ไปพี่
กิจกรรมสำหรับประชาชน แต่ถ้าเกิดว่าสมมติมัน work ก็จะเป็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งของแก๊งให้ด้วย สำหรับ 6 คน เพราะฉะนั้นเงื่อนไขก็คือให้สังเกตการเล่น ถ้าเกิดว่าเป็นสีของตัวเองประตูจะเปิด แล้วที่เหลือก็จัดการฝั่งตรงข้ามซะ ง่ายๆแค่นั้นวนไปทั้งหมด3รอบจนกว่าจะจบ
โอเคครับที่กิจกรรมที่เราจะให้ test เนี่ยเป็นกิจกรรมของประชาชนนะครับผมแต่ถ้าสมมติว่ามัน work เนี่ยก็จะมาอาจจะมาเป็นในรูปแบบของแก๊งซึ่งมีจำนวนทีมเนี่ย6คนวิธีการเล่นเนี่ยง่าย ๆ ก็คือว่าเราเนี่ยจะมีสีนะครับผมถ้าสมมติว่าประตูเปิดนั่นคือหมายความว่าเป็นสีของตัวเอง อะไรต่อนะขออีกที
แล้วก็ฆ่าฝั่งตรงข้ามให้หมด
แล้วก็ฆ่าฝั่งตรงข้ามให้หมดครับ เมื่อฆ่าหมดแล้ว
จะกลับไปอยู่ในห้องเดิม
จะกลับไปอยู่ในห้องเดิมใหม่
วนไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบ
วนไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบ
จบ
มีใครเข้าใจไม่เข้าใจ ตรงไหนไหม น่าจะ ไม่เข้าใจทั้งหมดตรงนี้แหละก็เดี๋ยวลองก่อนค่อยว่ากันไปลุย
นายก
อันนี้คือเปิดใช้เลยได้ไหมคะหรือว่า
เปิดใช้เลยครับใครได้ Fighting Pack เปิดใช้เลยครับ
โอเคนะคะ
มีคำถามค่ะ
ครับผม
น้ำหนักมันเต็มค่ะ
น้ำหนักมันเต็มไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กดได้เลยใช่ไหม
กดได้เลยครับกดได้เลย
ต้องเปิดหมดเลยไหมครับ
คือพูดคำพูดมันอาจจะดูสับสนนิดนึงแต่เดี๋ยวเข้าไปดูจริงๆน่าจะเข้าใจง่ายกว่านี้
เปิดหมดเลยเนาะ
คำสั่งเปิด
ไม่รู้เปิดหมดแล้ว
สวัสดีครับ
สักครู่นะพี่
User left your channel.
ฮะ ไม่หมดนะค่อยๆเปิด
ไม่คือมายืนออตรงเนี้ยคือ NPC มีอยู่ตรงนู้นนะ
โอ้อ้าว
เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า
บิกกี้คนนี้ขึ้นมา อยู่ไหน
พระเยซูพระเยซู
กูก็ว่ามายืนออทำเพี้ยตรงนี้วะ
เพจ
กดยังไงอ่ะ
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเดี๋ยวผมให้สัญญาแล้วค่อยกดนะ เอาเดี๋ยว
อ๋อไม่ใช่
ต้องควักอาวุธ
โอเคครับเปิดแล้วครับไปโก
พิกกี้ครับครับครับ
จีเพิ่งมา